สุดอัศจรรย์ ความเชื่อโบราณ วางข้าวสารไว้ในบ้านตรงจุดต่อไปนี้ทุกวัน เงินทองโชคลาภไหลมาไม่ขาดมือ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่า ข้าวสารที่เราเห็นกันทุกวันในห้องครัว มีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ สิ่งธรรมดาที่อยู่ในครัวของคุณ อาจกลายเป็นของมงคล เรียกทรัพย์ เรียกโชค และเสริมพลังชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าคุณกำลังประสบปัญหาเรื่องการเงิน เงินทองไม่พอใช้ หาเงินเท่าไหร่ก็ไม่เคยเหลือ คลิปนี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเคล็ดลับโบราณ ที่คนเก่าคนแก่เล่าต่อกันมา การวางข้าวสารไว้ในจุดที่ถูกต้องของบ้าน เพื่อเรียกโชคลาภเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ แม้คุณจะไม่เชื่อ แต่หลายคนที่ลองทำตาม บอกว่าชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น อย่างน่าเชื่อ ขอเพียงคุณเปิดใจ แล้วลองทำตามในวันนี้ ข้าวสารเม็ดเล็กๆนี้ อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งในชีวิตของคุณก็ได้ค่ะ 1. ทำไมข้าวสารจึงมีพลังเรียกทรัพย์ ตามความเชื่อโบราณ ข้าวสารในความเชื่อของคนไทย ถือเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ เป็นอาหารหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนไทยมายาวนาน แต่ในอีกมุมหนึ่ง ข้าวสารยังมีพลังแฝงที่เกี่ยวข้องกับพลังงานธรรมชาติ เพราะเป็นสิ่งที่มาจากธรรมชาติ การเก็บเกี่ยวข้าวในอดีต ต้องอาศัยดิน น้ำ แสงแดด ลม ฝน จึงเชื่อว่าข้าวสารมีพลังจากทั้งสี่ธาตุรวมอยู่ในตัว เมื่อข้าวถูกนำมาบรรจุไว้ในบ้าน จะช่วยดึงดูดพลังบวกเข้าสู่ตัวบ้าน และช่วยกระตุ้นกระแสพลังงานด้านโชคลาภและการเงิน อีกทั้งข้าวยังเป็นของที่หาง่ายราคาถูก ไม่ต้องซื้อของแพงๆมาตกแต่งบ้าน ก็สามารถใช้เรียกเงินทองได้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่หลายคนหลายครอบครัว นิยมวางข้าวสารไว้ตามจุดต่างๆของบ้าน เพื่อเสริมมงคลในชีวิตประจำวัน 2. จุดที่ควรวางข้าวสารเพื่อเรียกเงินทองเข้าบ้าน หลายคนอาจสงสัยว่าต้องวางข้าวสารตรงไหน จึงจะเรียกเงินเรียกทองได้ ตำแหน่งในการวางมีความสำคัญมาก เพราะหากวางผิดที่อาจไม่ได้ผล หรือแย่กว่านั้นอาจเป็นการสะสมพลังงานลบแทน จุดที่แนะนำให้วางข้าวสารคือ บริเวณใกล้ประตูบ้าน ทางเข้าหลักของบ้าน ให้คุณนำข้าวสารใส่ในถ้วยเล็กๆ หรือถุงผ้าเล็กๆ แล้ววางไว้ใกล้ๆประตูบ้าน โดยให้วางไว้ในที่สะอาดไม่เกะกะสายตา ตำแหน่งนี้เปรียบเสมือนการวางข้าวไว้ต้อนรับทรัพย์ เชื่อว่าเมื่อมีคนเดินเข้าออกบ้าน จะเป็นการพาพลังดี พาโชคดี เข้ามาในบ้านอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังสามารถวางไว้บริเวณ โต๊ะหมู่บูชาหรือหิ้งพระในบ้าน เพื่อถวายเป็นของหอมของดี แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อว่าจะได้รับพรกลับมา บริเวณห้องครัว เพราะครัวคือหัวใจของบ้าน เป็นที่เก็บเงินเก็บทองของคนสมัยก่อน การวางข้าวสารไว้ตรงนี้ ก็เหมือนการวางขุมทรัพย์ไว้ในบ้านเช่นกัน แม้ว่าข้าวสารจะมีพลัง แห่งความอุดมสมบูรณ์ และความมั่งคั่งแฝงอยู่ แต่หากเราวางไว้ในจุดที่ผิดจุด ที่ไม่เหมาะสม หรือมุมอัปมงคลของบ้าน ก็อาจไม่ได้ผลหรือแย่ไปกว่านั้น อาจส่งผลลบต่อพลังงานโดยรวมของบ้าน และคนในครอบครัวได้ ดังนั้นการเลือกตำแหน่งในการวางข้าวสาร จึงเป็นหัวใจสำคัญที่ควรใส่ใจ ไม่แพ้การเตรียมข้าวสาร หรือการตั้งจิตอธิษฐานเลยค่ะ ในศาสตร์ฮวงจุ้ยและความเชื่อของไทยโบราณ นั้นมีจุดพิเศษหลายแห่งในบ้านที่เชื่อกันว่าสามารถดึงดูดพลังดี พลังเงินทองเข้าสู่บ้านได้ หากนำสิ่งของมงคล เช่น ข้าวสารไปวางไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสม จะช่วยเสริมพลังด้านบวก กระตุ้นกระแสโชคลาภ และทำให้คนในบ้านพบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ ต่อไปนี้คือ 3 จุดสำคัญที่แนะนำให้วางข้าวสารไว้ 1. ใกล้ประตูทางเข้าหลักของบ้าน จุดดึงดูดทรัพย์แบบตรง ตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุด เพราะประตูบ้านถือเป็นช่องทางหลักที่พลังงานไหลเข้าออกจากบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานดี หรือพลังงานลบ หากเรานำข้าวสารซึ่งเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ ไปวางไว้ใกล้ประตูทางเข้าหลัก เช่น บริเวณมุมใดมุมหนึ่ง ของชั้นวางรองเท้าใต้โต๊ะเล็กๆ ข้างประตู หรือแม้แต่วางไว้บนชั้นสูง บริเวณประตู ก็จะช่วยเสริมพลัง ให้เงินทองไหลเวียนเข้าบ้านได้อย่างต่อเนื่อง มีความเชื่อกันว่า เมื่อผู้คนเดินผ่านข้าวสารที่วางไว้ใกล้ทางเข้า จะเป็นการปลุกพลังชีวิต ดึงดูดโชคลาภเข้ามาในบ้าน โดยเฉพาะในวันที่คุณกำลังมีนัดสำคัญ หรือกำลังจะเริ่มงานใหม่ ควรยืนอธิษฐานขอพรจากข้าวสารก่อนออกจากบ้าน เพียงไม่กี่วินาที ถือเป็นการตั้งจิตให้แน่วแน่กับความสำเร็จและเงินทองที่จะเข้ามาในวันนั้น อย่างไรก็ตามควรหลีกเลี่ยงการวางข้าวสารไว้บนพื้นโดยตรง หรือในตำแหน่งที่อาจถูกเหยียบหรือสะดุด เพราะนอกจากจะไม่เหมาะสมในแง่ของความเคารพต่อสิ่งมงคลแล้ว ยังอาจนำพลังลบมาสู่บ้าน โดยไม่รู้ตัวค่ะ 2. บริเวณห้องครัวจุดสะสมทรัพย์ ตามหลักฮวงจุ้ย ห้องครัวในศาสตร์ฮวงจุ้ยเปรียบได้กับแหล่งสะสมทรัพย์ของบ้าน เพราะเป็นสถานที่ที่มีการปรุงอาหาร การเก็บวัตถุดิบ และเป็นพื้นที่ที่สะท้อนถึงความมั่งคั่ง และความมั่นคงของครอบครัว ในสมัยก่อนชาวบ้านมักใช้ห้องครัวในการเก็บสิ่งของมีค่า เช่นข้าวเปลือก เงินทอง ผ้าไหม และของใช้จำเป็นมากมาย จึงไม่แปลกที่พลังของความมั่งคั่ง จะกระจุกตัวอยู่ในห้องครัว หากคุณนำข้าวสารใส่ในโถขนาดเล็ก แล้วนำไปวางไว้ที่มุมหนึ่งของห้องครัว โดยเฉพาะบริเวณตู้กับข้าวหรือใกล้เตาไฟ จะช่วยเสริมพลังการเงินให้กับบ้านได้ดีมาก พลังของธาตุไฟจากเตาและธาตุดินจากข้าวสาร จะรวมตัวกันกลายเป็นพลังแห่งการเจริญเติบโต ซึ่งจะสะท้อนออกมาในรูปแบบของการเงินที่งอกเงย รายได้ที่มากขึ้น และความมั่นคงที่ยาวนาน ยิ่งถ้าคุณประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอาหาร เช่นร้านอาหารข้าวแกง หรือทำขนมขาย การวางข้าวสารไว้ในห้องครัว ยังเปรียบเสมือนการเรียกลูกค้าให้เข้ามาเรื่อยๆ ไม่ขาดสายอีกด้วย 3. บริเวณโต๊ะหมู่บูชาหรือหิ้งพระ จุดเชื่อมโยงพลังศักดิ์สิทธิ์ โต๊ะหมู่บูชาหรือหิ้งพระในบ้าน ถือเป็นศูนย์กลางของพลังศรัทธาและพลังศักดิ์สิทธิ์ เป็นจุดที่เราสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คอยคุ้มครองครอบครัว หากเรานำข้าวสารใส่ถ้วยเล็กๆ ไปวางไว้บนหิ้งพระหรือโต๊ะบูชา พร้อมอธิษฐานให้เงินทองหลั่งไหลเข้าบ้าน ก็เปรียบเสมือนการมอบของถวาย เพื่อแสดงความเคารพ และขอพรให้ครอบครัว มีแต่ความร่ำรวย แนะนำให้เปลี่ยนข้าวสารในถ้วยนี้เป็นประจำทุกวันพระ หรือทุกวันอาทิตย์ โดยขณะที่เปลี่ยนควรตั้งจิตให้สงบ และสวดมนต์อธิษฐานตามความศรัทธาของแต่ละคน บางคนอาจใช้บทพาหุง หรือบทเงินไหลมาเสริมไปด้วย ก็จะยิ่งช่วยปลุกพลังแห่งโชคลาภให้แรงขึ้น อย่าลืมว่าการวางข้าวสารในตำแหน่งที่เกี่ยวกับศาสนา ต้องทำด้วยความเคารพ ห้ามวางปะปนกับสิ่งอื่น หรือในที่สกปรก ถ้าจะวางไว้จริงๆ ควรทำความสะอาดหิ้งพระให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยนำข้าวสารวางไว้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจ ก่อนการบูชา ข้อควรระวังในการเลือกจุดวางข้าวสาร แม้จะมีหลายจุดที่เหมาะสม แต่ก็มีบางตำแหน่งในบ้านที่ไม่ควรวางข้าวสารไว้เด็ดขาด ได้แก่ใกล้ห้องน้ำ เพราะห้องน้ำถือเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่สะอาด เชื่อกันว่าเป็นจุดดูดซับพลังงานลบ หากนำข้าวสารไปวางไว้ จะทำให้พลังมงคลถูกดูดกลืนไป ใต้บันไดตามฮวงจุ้ยเชื่อว่าเป็นจุดกดทับของพลังชีวิต หากวางของมงคลไว้ตรงนี้ จะทำให้พลังนั้นถูกข่ม ทำให้ไม่ได้ผลดีอย่างที่ควร จะเป็นในตู้ปิดทึบหรือมุมมืด เพราะข้าวสารต้องการพลังแสง และความโปร่งโล่งในการกระจายพลัง หากนำไปวางไว้ในที่ทึบ จะทำให้พลังโชคลาภไหลเวียนไม่สะดวก ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดแบบลึกซึ้งของจุดที่ควรวางข้าวสารไว้ในบ้าน หากคุณเลือกตำแหน่งอย่างเหมาะสม และทำด้วยความตั้งใจ จึงเชื่อได้เลยค่ะว่าข้าวสารธรรมดานี่แหละ จะกลายเป็นตัวเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านได้อย่างไม่น่าเชื่อ 3. วิธีการเตรียมข้าวสารก่อนวาง ให้เกิดผลสูงสุด การวางข้าวสารไม่ใช่แค่หยิบข้าวมาใส่ถ้วยแล้ววางเท่านั้น แต่ควรมีการเตรียมข้าวเพื่อปลุกพลังงานด้านดี โดยให้ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ 1. เลือกข้าวสารใหม่สะอาดไม่หมดอายุ ไม่เป็นมอด 2. เทข้าวสารลงในภาชนะขาว เช่น ถ้วยเซรามิกสีขาว หรือถุงผ้าสีขาวเล็ก 3. หยดน้ำมันหอมระเหยกลิ่นมะลิ หรือกุหลาบลงไปเล็กน้อย เพื่อปลุกพลังบวก ตั้งจิตอธิษฐานในขณะที่จัดเตรียมข้าวว่า ขอให้ข้าวสารนี้นำพาโชคลาภความร่ำรวยเงินทอง เข้ามาสู่บ้านของข้าพเจ้า ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข มีเงินใช้ไม่ขาดมือ เมื่อทำเสร็จแล้วจึงนำไปวางไว้ในจุดที่กล่าวถึงข้างต้น โดยควรเปลี่ยนข้าวสารใหม่ทุก 7 วัน และห้ามนำข้าวสารที่ใช้แล้วไปทิ้งในถังขยะภายในบ้าน ให้ห่อแล้วนำออกไปทิ้งนอกบ้าน หรือ โรยให้ไก่กินก็ได้ 4. เคล็ดลับเสริมพลังเพิ่มเติม วางเหรียญเงินเหรียญทองเล็กๆไว้บนข้าวสาร หากคุณต้องการเสริมพลังเรียกเงินเรียกทองให้แรงยิ่งขึ้น แนะนำให้นำเหรียญ1 บาทหรือ 5 บาทวางไว้บนข้าวสาร เพราะเหรียญเป็นสัญลักษณ์ของเงิน การที่เหรียญสัมผัสกับข้าว แสดงถึงความมั่งคั่ง ที่งอกเงยไม่รู้จบ หากมีเหรียญทองหรือเหรียญโบราณที่เป็นมงคล ก็สามารถวางไว้ด้วยได้ 5. ทำไมหลายคนจึงได้ผลจากการวางข้าวสารในบ้าน มีคนจำนวนไม่น้อยที่บอกว่าหลังจากลองทำตามวิธีนี้แล้ว ชีวิตการเงินดีขึ้นแบบไม่รู้ตัว บางคนขายของดีขึ้น มีลูกค้ามากขึ้น ได้โชคจากสิ่งที่ไม่คาดฝัน หรือแม้แต่ได้เงินคืนจากหนี้ที่คิดว่าไม่มีทางได้ เหตุผลหลักไม่ใช่เพราะข้าวสารวิเศษ แต่เพราะการทำพิธีเล็กๆนี้ ทำให้ผู้ทำเกิดสติในการดำเนินชีวิตมากขึ้น มีจิตที่สงบ มีพลังบวก เมื่อจิตดีการงานและการเงินก็เริ่มไหลมาเอง คล้ายกับหลักในพุทธศาสนาที่ว่า จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว หากจิตตั้งมั่นชีวิตก็จะเดินหน้าไปในทางที่ดี 6. ข้อควรระวังในการวางข้าวสารในบ้าน แม้การวางข้าวสารจะเป็นเคล็ดเสริมโชคที่ดี แต่ก็มีข้อควรระวังด้วย 1. ห้ามวางข้าวสารในที่สกปรกหรือใกล้ห้องน้ำ 2. ห้ามใช้ข้าวบูชาซ้ำ หรือเก็บไว้นานเกิน 7 วัน 3. ห้ามเล่นสนุกกับข้าวสาร เพราะถือว่าเป็นของมงคล 4. ห้ามนำไปใช้ประกอบอาหารหลังใช้ในการวางเสริมดวงแล้ว เพราะถือว่าเป็นของที่มีพลังงานเฉพาะ 7. สรุปปิดท้ายข้าวสารเม็ดเล็กๆ เปลี่ยนชีวิตคุณได้ อย่าดูถูกของเล็กๆที่มีอยู่ในบ้าน เพราะข้าวสารเม็ดเล็กๆเหล่านี้ อาจเป็นสะพานนำพาความมั่งคั่ง ความสุข และความอุดมสมบูรณ์ แบบมาสู่ครอบครัวของคุณ ขอเพียงคุณทำด้วยความตั้งใจ ด้วยจิตที่ดี และทำทุกอย่างสม่ำเสมอ ความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะ ลองวางข้าวสารตามที่เราแนะนำ แล้วมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชีวิตของคุณ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ